แกงหน่อไม้แล้วก็เอาน้ำใบย่านางใส่ไปแล้วนะคะ ก็ใส่หน่อไม้ที่ต้มจนจืดใส่ลงไป แล้วเราก็มาตำพริกข้าวเบือ ข้าวเบือคือข้าวเหนียวแช่น้ำ แล้วก็หอมแดงนะคะ บุบบุบบุบ พอแตก แต่ว่าข้าวต้องตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็วันนี้เรามีเห็ดปวกหรือเห็ดโคนค่ะ เก็บเอาจากแถวบ้านนะคะ ใส่เห็ดโคนลงไปด้วย วันนี้เราแกงหน่อไม้ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่เห็ดโคน ใส่ยั่วๆ เยอะๆ ไปเลยจ้า เพราะว่าของฟรีดีๆ มีจริง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกขี้หนู ใส่พริกลูกโดด ชอบมากลูกโดด น้ำพอเดือด เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะว่าอร่อย ก็ใส่ยอดอะไร ผักชะอมลงไป ตามด้วยใบแมงลักนะคะ สุกแล้วชิมแล้วหอมอร่อย ตักทานค่ะ เมนูแกงเปอะหรือแกงหน่อไม้นี่เป็นเมนูที่ชอบมาก ถ้าแกงนี่ใช้เวลาเตรียมนานมากนะคะ สีสันน่าอร่อย ลูกโดดนี่ชอบมากเลย เราจะปรุงไม่ให้เผ็ดมาก เพราะเราจะมากินพริกลูกโดดใส่เข้าไปได้ค่ะ นี่นะคะ พากย์ไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วย อร่อยมาก